ที่ไหนวะเนี่ย อะไรวะ มันล้มใส่หน้าเลยมันว่าที่นี่คือคฤหาสน์ใหญ่อะนะ ใครวะน่ะ เอ้ยโยเราเดินช้า รอด้วย
Going up?
กับกำลังขึ้นไปใครมันพูดว่าโคตรน่าเกลียดเสียงพูด โคตรไม่ธรรมชาติอะ เอ้ยโยเอ็งใครอะชื่อแปลกดีนี่อันนี้ใครวะเนี่ย โอ้โห เป็นไอแว่น ฮะอันนี้โปรปะเนี่ยเรา เห็น
Now listen closely.
โอ้
See those floating bits of crystal?
นี่คืออะไร เจอบิดคริสตัลเหรอ
Those are soul shards.
เหล่านี้คือเศษวิญญาณที่
Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze.
ชิ้นส่วนของจิต วิทย์มนุษย์ การกระจายของเราต้อง
Each crystal is a remnant of one
คือชิ้นส่วนมันกระจาย อยู่เราต้องไปหามัน
who has met their end.
ใช่ไหม
Gather them all,
เหอ
and the first ring piece
เออ เร็ว
will be yours.
เร็ว
One more thing.
โอ้ย
You're not alone.
คุณไม่ได้อยู่คนเดียว
There are monsters in here,
รู้นี่เราอยู่กับ เพื่อน
and they're looking.
<laughs> เป็นบ้าเหรอ
Here, you'll need this.
ที่นี่คุณจะต้องใช้สิ่ง
It can detect each shard's location.
นี้ โอ้ฉันสามารถ
It was left by the last
โอ้ตรวจจับ
guest to disappoint me here.
ของได้ขอบใจไอ้ป้าน่าเกลียด ผู้หญิง ฉลาดมาก
Just not a very fast run.
เป็นนักวิ่งที่รวดเร็วน้อย
Enough instruction.
โอ้ย เร็วๆดิ
Break those boards and let's get this party started.
มา ดิเจอต่อยไหม เริ่มปาร์ตี้กันเถอะ ไปไปตามเพื่อนไหม ไม่ตามดีกว่าเรา introvert เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะเพื่อน ขโมยตัดหน้าแบบนี้มันไม่ไหวนะ โกรธนะเว้ย ศัตรูถูกทำให้มึนงง What the heck เกิดอะไรขึ้น มันจะมีตัวเกมของจริงอยู่นะในอันนี้ โอ้ยโว้ย เลยไม่เจอตัวอะไรเลยมันอะไรมันเนี่ย ฮึบไปตรงนี้ ฮึบฮึบ โอ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะศัตรูถูกทำให้มึนโอ้ยตกใจปอดเกิดเมื่อกี้เจอคิดว่าเจอตัวบ้าตัวบออะไรไม่รู้ ครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง โหดีนะไม่เล่นคนเดียวอะ <laughs> เล่นหลายคนจริงๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย90ชิ้นแล้วนะ ไม่มีตัวอะไรแล้ว นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยไปตรงนี้ดีกว่า เริ่มหายากขึ้นละไอ้พวกนี้ โอ้ย ตัวอะไรมันตามหลังมาวะโอ้ คือตาย ชีวิตที่เหลือ
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
อ๋อ มีชีวิตให้ด้วยไอ้ตัว ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เราต้องวิ่งลืมกดวิ่งด้วยเฮ้ย เฮ้ย คลิปแล้ว <laughs> มันมาแล้วนะโอ้ ขัดขวางแบบนี้ไม่ได้นะ ไปก่อนไอ้ โอ้ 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 ตรงนี้มีเยอะเลยมีเยอะ ไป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  ทำภารกิจให้เสร็จ
You right behind you.
ชนะแล้ววะ
Shine.
โอ้
The ring
สักทีนะ
now exposed,
ตอนนี้
and the monsters will go.
ชนะแล้ว ทำไงต่อ
It helps if you don't let them stab you in the face.
ไปที่ชิ้นแหวน ไปตรงไหนวะตอนมันอยู่ตรงไหน ไปตรงนี้ไปตรงนี้ อุ้ย เอาเป็นว่าเราไม่น่าชนะด้วยซ้ำ
How embarrassing.
ไอ้เก360 องศาเลย ปึ๊บตรงนี้ ปึ๊บ ไปเร็วไอ้ตู่ อยู่ตรงนี้เว้ย เออเอา ฮะ
Oh dear, how embarrassing.
เรารอดแล้วนะ เรารอดแล้วแต่มันอะไรวะเนี่ย แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย ไปเร็ว ไปตรงไหนโอ๊ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ ตรงไหนวะ เฮ้ย คือมันให้ไปตรงไหน ตาย
Nobody liked you anyway.
เท่านั้นแท็บเล็ตของคุณจะเล็ง
You are dead.
ตายแล้ว <laughs> ฟื้นฟู โอเค เอาเป็นว่าโอ้ขี้เกียจเล่นละ มาเล่นแค่นี้แหละ5 นาทีพอ <laughs> ยังไงก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้ว ไปแล้วทุกคน <laughs> ดูหน้าดิ ดูหน้ามันดิโอ้ <laughs> ท่าตายโคตรเก๋ไปแล้วทุกคน